เอาอีกแล้วไข่ไดโนเสาร์อีกแล้วครับ โอ้ได้เยอะแล้ว อะไรอีก ไม่มีที่ถือแล้ว ถือเอาเอง แม่ไม่ให้เอาหรอก ไหนอะไรอีก อะไรนั่น ฮะ ไหนได้อะไร โอ้ยนี่เยอะแล้วนี่ เอามาถือเอาไปไหนอีก อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย หล่นแล้ว ก็ถือเอาสิครับ ถือเอาสิครับ ถือเอาครับถือเอาถือเอาครับโอ้ใส่กระเป๋าไว้เหรอ โอ้ยพอแล้ว เอามาใส่กระเป๋าพ่อทำไมเนี่ย เฮ้ยน้อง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  <laughs> นี่อะไรเนี่ย หมากฝรั่ง
ฉัน
หมากฝรั่ง
อ่ะฟัง
<laughs> ซื้อไปแม่ก็ไม่คิดตังค์ให้หรอกครับ ซื้อไปแม่ก็ไม่คิดตังค์ให้หรอกครับ ได้แต่ได้ได้แค่เรียกนะครับ ไปถึงบ้านก็ไม่มีของนะครับ เอาไปไหน ใส่กระเป๋าอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ยใส่อย่างเดียว พอยัง พอหรือยัง ฮะ ไปไปหาแม่ปะ
อะไรก็
แม่ทางนู้นไป ไปทางนู้น ไป เดิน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  แม่หาย แม่หายไปไหน
คุยกับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผู้บริหารต่อป้าไก่บอกว่า ไม่อยู่ไปร้านพี่มด
ทางนู้น ไป ไปทางนู้นซ้ายมือ นู่นซ้ายมือ นี่ครับขนมนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ไม่เอาไม่เอานู้นไม่เอา มาทางนี้ อู้ใครวะคุณคุณ ฮะ ใครเนี่ย ท้าให้ลอง ปลาร้า ไปไปหาแม่ไปทางนู้น ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหรอก ไม่เอา ไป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 ไม่เอาไม่เอา ไปไม่เอาไป คุณแม่นู่นแม่นู่น อะไรเนี่ยเทียนไป ไม่เอาไม่เอา ไป ไป โอ้ยหล่นแล้วล่ะ หล่นหมดแล้วไป ทางนี้ ทางนู้น เดินไปทางนู้น ไปครับ ไปหาแม่ไปแม่อยู่ไหน ตอนนี้แม่หายนะครับ มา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  มา เอาอะไรอีกล่ะ ไปไปแม่เก็บตังค์ให้นะครับ แม่หายแล้วเห็นแม่ไหม ฮะแม่หายไปไหน ฮะ มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่ มานี่ครับ มาทางนี้ เอาอะไรอีกไม่เอาแล้วพอแล้วมา มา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  อืม อะไร ถือเอาเองถือเอาเอง ถือเอาเองครับ ถือเอาเอง ถือเอาเองนะ ไม่ไม่ไม่ถือเอาเอง ถือเอาเอง เฮ้ย แม่หายไปไหน เอาหาแม่หายแล้ว โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตามหาคุณแม่ก่อนนะครับ